เทพบิวภูริพลบุญสอน ลมกรดดาวรุ่งทีมชาติไทย คว้าเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทอง ในการแข่งขันกรีฑายุวชนชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่เคฟานสเตเดียมประเทศคูเวตระหว่างวันที่ 13-16 ตุลาคมนี้ โดยวันสุดท้ายไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง 200 เมตรชาย รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เทพบิวภูริพลบุญสอน ลมกดดาวรุ่งของไทยที่ได้เหรียญทองประเภท 100 เมตรไปแล้วในรายการนี้ ยังทำผลงานยอดเยี่ยม โดยในรอบคัดเลือกภูริพลทำผลเวลา 22.26 วินาที ผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้สำเร็จ ขณะที่รอบชิงชนะเลิศ ปรากฏว่าภูริพลเร่งสปีดได้อย่างยอดเยี่ยม เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา 21.53 วินาที คว้าเหรียญทองที่ 2 ให้ตัวเองได้สำเร็จ โดยชนะยาคูบอลาเซมี นักกรีฑาเจ้าถิ่นเพียง 0.02 วินาทีเท่านั้น ขณะที่เหรียญทองแดงตกเป็นของเป็นกีรานไอดิน อุบบินฮาจามจากมาเลเซีย ที่ทำได้ 21.65 วินาที